ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lore Ragnarok รายการที่จะพาคุณมาพูดถึงประวัติตัวละครต่างๆใน Ragnarok Online ฉบับ PC หลังจากที่เราได้พูดถึงประวัติของบอสต่างๆในเกม Ragnarok Online ไปบ้างแล้ว มาในคราวนี้เราจะพาทุกท่านพูดถึงประวัติของเกม Ragnarok Online กันบ้าง ว่าโดยแท้จริงแล้วเจ้าเกม Ragnarok Online มีความเป็นมายังไงกันแน่ Ragnarok Online โดยแรกเริ่มแล้วนั้น เป็นการ์ตูนชื่อดังมาก่อน โดยผู้เขียนก็คือลีเมียงจิน แต่แล้วเมื่อทาง Gravity บริษัทเกมของเกาหลีเกิดความสนใจ จึงได้ตกลงกับผู้เขียนในการนำมาทำเป็นเกม ในปี 2002 Gravity ได้เปิดให้บริการ Ragnarok อย่างเต็มตัวเป็นครั้งแรก ในประเทศเกาหลีใต้ ในรูปแบบของ International Server หลังจากเปิดตัวได้ไม่นาน Ragnarok มีผู้เล่นหลั่งไหลจากทั่วโลกเข้ามา รวมถึงคนไทยเราเองด้วย ไม่นานนัก ปัญหาในการเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ได้เกิดขึ้น ซึ่งกล่าวได้ว่าในสมัยนั้นถือว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่มาก 1 ปีต่อมาบริษัทเอเชียซอฟต์ของคนไทยได้เห็นช่องโหว่นั้น จึงเสนอตัวเป็นตัวแทนในการจัดทำเซิร์ฟเวอร์สำหรับประเทศไทยเป็นครั้งแรก เอเชียซอฟต์เป็นที่ปลาบปลื้มของคนไทยในสมัยนั้นมาก เนื่องจากไม่เพียงแต่แร็คนาร็อคแต่รวมถึงเกมกันบาว เมเปิลสตอรี่และอื่นๆด้วย แร็คนาร็อคได้รับความนิยมอย่างมากจนถึงขนาดมีนิตยสารสำหรับเกมแร็คนาร็อคโดยเฉพาะ และเรื่องราวสาเหตุของการที่เซิร์ฟเวอร์จะต้องปิดตัวลง คงไม่พ้นการที่ผู้เล่นเริ่มทยอยเล่นน้อยลง อันเป็นผลมาจากการขาดการปรับปรุงและการพัฒนา รวมถึงการดูแลผู้เล่นที่ดี ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดเกิดขึ้นตามมาทันที นั่นคือการเกิดขึ้นของเซิร์ฟเวอร์เถื่อน เนื่องจากมีการดูแลผู้เล่นที่ดีกว่า บริษัทเกมเอเชียซอฟต์เปิดให้บริการเกมแร็คนาร็อคมาตั้งแต่ปี 2002 และประกาศปิดให้บริการในปี 2016 ก่อนที่ Electronic Extreme จะชุบชีวิตซื้อสิทธิ์มาให้บริการอีกครั้งในปี 2017 และสิ้นสุดลงในวันที่ 31 มีนาคม 2020 ณ ปัจจุบันที่ผมทำคลิปนี้ ล่าสุด Ragnarok Online ได้ถูกสานต่อโดย Gravity Game Tech ซึ่งตั้งแต่เราเล่นๆมา ผมเชื่อว่ามีหลายคนยังไม่รู้เนื้อเรื่องเบื้องหลังเกม Ragnarok Online นี้ ว่ามันเป็นมายังไงกันแน่ โดยเรื่องเริ่มต้นตรงที่ว่า ณอีกหนึ่งช่วงเวลาความกระใส โลกต้องภัยเสื่อมสลายมาลายสูญ ด้วยกองทัพทวยเทพที่เทิดทูน เหล่านอร์แมนและอสูรเข้าโรมรัน ในช่วงเวลาความขัดแย้งระหว่างพระเจ้ามนุษย์และปีศาจทำให้เกิดสงครามขึ้นจากการสู้รบกันของทั้งสามเผ่าพันธุ์ ทำให้เกิดเป็นบาดแผลฝังลึกลงไปในจิตใจของผู้ร่วมสงครามทุกคน 1,000 ปีล่วงเลยความสงสัย เป็นปัจจัยความเกษมแสวงหา Rune-Midgarts ปลอดภัยได้อีกครา ดวงดาราหวานชื่นและรื่นรม ช่วงเวลา 1,000 ปีได้ผ่านพ้นไป สันติภาพและความสงบสุขได้เข้ามาเยือน Rune-Midgarts อีกครั้ง และในที่สุดความสงบสุขและสันติภาพก็ได้ทำให้มนุษย์ทั้งหลายลืมเลือนบาดแผลที่เกิดขึ้นจากสงครามครั้งกาลก่อนไปจนหมดสิ้น และเมื่อพวกเขาลืมเรื่องราวเกี่ยวกับความผิดพลาดในอดีต ความเห็นแก่ตัว การทุจริตและความเย่อหยิ่ง จึงค่อยๆแผ่ขยายไปทั่วดินแดน Rune-Midgarts อีกครั้ง จนมาถึงเรื่องราวความหม่นหมอง ความปรองดองต่อไปนี้ไม่เป็นผล สัตว์ทั้งหลายหันคมเขี้ยวเข้าสู่คน ฟ้าบันดลความตายทุกชีวา ในที่สุดเวลาของสันติภาพและความสงบสุข ก็ถึงคราวดับสูญ และเหตุการณ์แปลกๆได้เกิดขึ้นทั่วทุกสารทิศ สิ่งมีชีวิตต่างๆที่เคยอยู่กันอย่างสงบสุข ได้หันหน้าแยกเขี้ยวเข้าจู่โจมชาวบ้านที่ไร้เดียงสา แผ่นดินไหวขนาดใหญ่ที่ทำให้ทวีปแยกออกจากกัน และพายุลูกเห็บที่ทำให้สัตว์ทั้งหลายต้องสูญพันธุ์ เหล่าอสูรกลับเกษมเสวยสุข โลกจมทุกข์เดือดร้อนทุกหย่อมย่า มีอีกหนึ่งข่าวคราวที่ลอยมา ปลดปัญหา Rune-Midgarts กลับฟื้นคืน หลังจากที่ความสงบสุขได้เสียสมดุลลงไปทำให้เหล่าปีศาจกลับมามีอำนาจอีกครั้ง ทุกหย่อมหญ้าเต็มไปด้วยคราบน้ำตาและหยดเลือดจากผู้บริสุทธิ์ ในสถานการณ์นี้เองได้มีข่าวลือแพร่สะพัด เกี่ยวกับชิ้นส่วนของยาเมียโบราณ ว่าสามารถคืนสมดุลแห่งความสงบสุขกลับมาได้ จึงเป็นหน้าที่ของเหล่านักผจญภัยที่จะต้องออกตามหา และทั้งหมดนี้ ก็คือเรื่องราวตั้งต้น ของเกม Ragnarok Online นั่นเอง